มันจะทำให้คนไทยเป็นผีพนันมากขึ้นไหมคะ
แน่นอน
อืม
การพนันจะเพิ่มมากขึ้น
อืม
อย่าคิดว่าเอ้ยเอ้า ก็มันมีอยู่แล้วอ่ะเขามีอยู่แล้วคุณจะเพิ่มทำไมอ่ะ
ค่ะ
หนี้ครัวเรือนจะเพิ่มขึ้น ธุรกิจใต้ดินจะมากขึ้น การกฎหมายฟอกเงินจะมากขึ้นค้ามนุษย์จะมากขึ้นแล้วคุณนะบอกให้ฟังบ่อนการพนันถ้ามีนะคนไทยจะทำงานคือคนทำความสะอาดกับยามเท่านั้น เพราะเขาจะเอาคนแจกไพ่มาจากประเทศอื่นเขาจะเอาเขาไม่ใช่คนไทยหรอก
ทำไมล่ะ
โอ้หนูก็จ้องจะไปแจกไพ่ให้
อ๋อ
ไม่มีความ
เขา
อยากไปแจกไพ่
รู้คน
เออจะไป
เหรอ
คนไทยไม่มีความรู้ไม่ทำไม่ได้รับรอง
ทำงาน
มันต้องมีความรู้ด้วยเหรอคะการไป
โอ้ยไม่ได้ออกไพ่ผิด
ต้องทำให้เป็นนะ
ผิดอันนึงก็
ทำให้เป็นคืออะไรอ่ะ
ต้องเชะเชะเชะเลยนะ
คุณต้อง ไม่ต้องออกไพ่ต้องเป็น จ่ายเงินต้องเป็นอะไรต้องเป็นต้องเรียนนะอย่างมาเก๊าเขามีโรงเรียนสอนการแจกไพ่นะ
เออ
โอ้โห
อืม
ไม่ทำง่ายๆแล้วรับรองเลยคนที่จะมาทำงานไปนับหัวคนไทยได้แล้วกัน